นี่ก็ได้หรือไม่ได้
นู่นมึงต้องข้างหน้าค่อยจอดแต่มันมันเด็ด
ได้อยู่ได้อยู่หน้าต้นไม้นี่ได้อยู่
นี่นี่เอาตรงนี้
ไม่ต้องดันรถเขา
โบเดี๋ยวโบเนี่ยแหละตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละอันนี้คำแปงก็อยู่ตลาดร้อยปีใช่ตลาดร้อยเสาเหมือนคุณทองใบว่านะคะเขาเรียกว่าตลาดร้อยปีนะคะอันนี้ก็มีของฝากเยอะแยะค่ะเราจะไปดูปลาหมึกแห้งปลาเค็มนะคะ
เออ ได้นี่ ออกหน้าต้นไม้นี่นะ
มีเยอะแยะอะไรลูก เอออันนี้หอยน้องเมย์น้องเมย์ชอบแบบนี้เลยค่ะขอชมของก่อนนะคะ ขอชมของก่อนนะคะ ตลาดร้อยเสาเหมือนคุณทองใบว่านะคะเขาเรียกว่าตลาดร้อยปีนะคะอันนี้ก็มีของฝากเยอะแยะค่ะเราจะไปดูปลาหมึกแห้งปลาเค็มนะคะ มีเยอะแยะอะไรอย่างนี้ค่ะ ข้างไหนคะข้างในเหรอ อ๋อเหรอ แต่ก่อนหนูมามันนานแล้วเนาะ มีของดูของสวยๆงามค่ะขอชมของก่อนนะคะ ของสวยๆงามทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะสวยงามด้วยค่ะกันนะคะ จะซื้อไปยังกระดกกระเดียสอย เป็นมาดูสอยเออสวยของทะเลเนาะนี่อย่างนี้สวยงามเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ ข้างไหนคะข้างในเหรอ อ๋อเหรอ แต่ก่อนหนูมามันนานแล้วเนาะ มีของดูของสวยๆงามของสวยๆงามทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะสวยงามร้อนร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่เรื่องไปนี่ค่ะสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ก็พาชมของสวยๆงามอ้าวมีปลาปลากระเป้าด้วยปลาปลากระเป้า เอาไปให้ไอ้เฉาก๊วยเล่นบ่นี่ ค่ะอันนี้อันนี้หอยอันนี้ก็หอยจริงใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะของสวยๆฮะอันนี้เอาไว้ทำอะไร
ไม่เอาไปเชือกเฉยๆหอยจริง
อะไรลูก เอออันนี้หอยน้องเมย์น้องเมย์ชอบแบบนี้เลยผ้ากันก่อนค่ะสวยๆงามๆอ๋อ มีแต่ชุดสวยๆงามๆค่ะ ผ้ากันก่อนค่ะสวยๆงามๆอ๋อ มีแต่ชุดสวยๆงามๆค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้หอยอันนี้ก็หอยจริงใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะของสวยๆฮะอันนี้เอาไว้ทำอะไร
ไม่เอาไปเชือกเฉยๆหอยจริง
ค่ะขอชมของก่อนนะคะ ไงแม่จะมาเบิ่งเสียแบบนี้ไม่ชอบ
เออหาร่มเลยมีร่มตรงไหนก็จอด
นั่นไงน้องเมยเสื้อใส่
ห้ามจอดว่าซั่นเดี๋ยว
เออถ้าห้ามจอดแล้วก็ไม่จอด
ห้ามจอดก็ไม่ต้องจอดสิไปนู่นไปจอดตรงนู้นเลยเพราะว่า
จอดตรงนู่นก็ได้
ของทั้งนอกมันบอกเธอเนี่ยค่ะไม่ใช่ตลาดร้อยเสาเนาะ
ถ้าเราไปจอดตรงนั้นเราจะเดิน
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไรเนาะ
เบียดรถห่อนเนาะ
โอ้ยเขากลัวค่ะขอชมของก่อนนะคะ ร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่นะคะไม่ใช่ตลาดร้อยเสาเนาะ
ถ้าเราไปจอดตรงนั้นเราจะเดิน
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไรเนาะ
เบียดรถห่อนเนาะ
โอ้ยเขากลัวอะไรลูก เอออันนี้หอยน้องเมย์น้องเมย์ชอบแบบนี้เลยนี่ไงแม่จะมาเบิ่งเสียแบบนี้ไม่ชอบ
ตัวบัดนี้เออหาร่มเลยมีร่มตรงไหนก็จอด
นั่นไงน้องเมย์เสื้อใส่
ห้ามจอดว่าซั่น เออถ้าห้ามจอดแล้วก็ไม่จอด
ห้ามจอดก็ไม่ต้องจอดสิไปนู่นไปจอดตรงนู้นเลยเพราะว่า
จอดตรง โน่นก็ได้
ของทั้งนอกมันบ่เถอะรถร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่
นี่ก็ได้หรือไม่ได้
นู่นมึงต้องข้างหน้าค่อยจอดแต่มันมันเด็ด
ได้อยู่ได้อยู่หน้าต้นไม้นี่ได้ไม่ต้องบังรถเขา
นี่ไม่เอาตรงนี้ โบเดี๋ยวบเนี่ยแหละตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละอันนี้คำแปงก็อยู่ตลาดร้อยปีค่ะขอชมของก่อนนะคะ
เออ ได้นี่ ออกหน้าต้นไม้นี่นะ
ของสวยๆงามทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะสวยงามนะคะไม่ใช่ตลาดร้อยเสาเนาะ
ถ้าเราไปจอดตรงนั้นเราจะเดินได้ใกล้ตลาด
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไรเนาะ
เอาบ่เลียนรถห่อนเนาะ
โอ้ยเขากลัว โอ้ย หอยจริงนะคะดูค่ะสร้อยคออันนี้หอยนะคะหอยจากทะเลระยองค่ะหอยจริงๆนะคะคำแปงก็พามาชมตลาดร้อยปีค่ะ โอ้ย หอยจริงนะคะดูค่ะสร้อยคออันนี้หอยนะคะหอยจากทะเลระยองค่ะหอยจริงๆนะคะคำแปงก็พามาชมตลาดร้อยปีค่ะของสวยๆงามทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะสวยงามรถร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่เสื้อผ้ากันนะคะ จะซื้อไปยังกระดกกระเดียสอย เป็นมาดูสอยเออสวยของทะเลเนาะอืมอย่างเงี้ยสวยงามเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะ ห้อยคอ
ได้นะคะกระจกด้านนี้ค่ะ
ดูค่ะสร้อยคอหอยนะคะหอยแท้นะคะอันนี้
คุณน้องกระจกด้านนี้เลยนะคะ
อันนี้หอยจริงๆค่ะหอยจริงๆลองดูเออหอยจริงๆรถร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ
หอยจริงค่ะหอยจริงจะแพ้ค่ะคุณน้อง
นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่น้องเมยนี่ไงไปใส่เล่นน้ำทะเลไหมนี่ เออแต่ใส่แต่เย็นดีเห็นน้องเมยนี่ <laughs> นะจ้า อะไรลูก เอออันนี้หอยน้องเมย์น้องเมย์ชอบแบบนี้เลยนี่ไงแม่จะมาเบิ่งเสียแบบนี้ไม่ชอบ
เออหาร่มเลยมีร่มตรงไหนก็จอด
นั่นไงน้องเมย์เสื้อใส่
ห้ามจอดว่าซั่น เออถ้าห้ามจอดแล้วก็ไม่จอด
ห้ามจอดก็ไม่ต้องจอดสิไปนู่นไปจอดตรงนู้นเลยเพราะว่า
จอดตรงโน่นก็ได้
ของทั้งนอกมันบ่เถอะนะคะไม่ใช่ตลาดร้อยเสาเนาะ
ถ้าเราไปจอดตรงนั้นเราจะเดินได้ใกล้ตลาด
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไรเนาะ
เอาบ่เลียนรถห่อนเนาะ
โอ้ยเขากลัวเสื้อผ้ากันนะคะ จะซื้อไปยังกระดกกระเดียสอย เป็นมาดูสอยเออสวยของทะเลเนาะอืมอย่างเงี้ยสวยงามเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้หอยจริงใช่ไหมคะนี่ เอออันนี้หอยจริงนะนางนี่ หอยจริงหอยจริงลูกสาวค่ะคนเจอกำลังเลือกหอยคนมาชอบหอย นี่โอ้ของสวยๆงามๆนะคะอันนี้อยู่ตลาดร้อยปีค่ะ นี่ค่ะของสวยๆงามๆนะคะคำแปงก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะเอาไปพาลูกสาวซื้อของก่อนค่ะน้องเมย์จะดูน้องเมย์นี่ไงไปใส่เล่นน้ำทะเลไหมนี่ เออแต่ใส่แต่เย็นดีเห็นน้องเมย์นี่ นะจ้า อันนี้หอยจริงใช่ไหมคะนี่ เอออันนี้หอยจริงนะนางนี่ หอยจริงหอยจริงลูกสาวค่ะคนเจอกำลังเลือกหอยคนมาชอบหอย นี่ค่ะขอชมของก่อนนะคะ เครื่องใบนี่ค่ะสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะเห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็พาชมของสวยๆงามอ้าวมีปลาปลากระเป้าด้วยปลาปลากระเป้า เอาไปให้ไอ้เฉาก๊วยเล่นบ่นี่ รถร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ ข้างไหนคะข้างในเหรอ อ๋อเหรอ แต่ก่อนหนูมามันนานแล้วเนาะ นี่ค่ะดูของสวยๆงามอ๋อของสวยๆงามๆนะคะอันนี้อยู่ตลาดร้อยปีค่ะ นี่ค่ะของสวยๆงามทั้งนี้นะคะต่อไปก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะเอาไปพาลูกสาวซื้อของก่อนค่ะทำไมจะดู ข้างคอ
ได้นะคะ
ดูค่ะสร้อยคอหอยนะคะหอยแท้นะคะอันนี้อันนี้หอยจริงๆค่ะหอยจริงๆลองดูเออหอยจริงๆใช่ตลาดร้อยเสาเหมือนคุณทองใบว่านะคะเขาเรียกว่าตลาดร้อยปีนะคะอันนี้ก็มีของฝากเยอะแยะค่ะเราจะไปดูปลาหมึกแห้งปลาเค็มนะคะ
หอยจริงจะแพ้ค่ะ
มีเยอะนี่ไงแม่จะมาเบิ่งเสียแบบนี้ไม่ชอบ
มีร่มตรงไหน
นั่นไงน้องเมยเสื้อใส่
ถ้าห้ามจอดแล้วก็
ห้ามจอดก็ไม่ต้องจอดสิไปนู่นไปจอดตรงนู้นเลยเพราะว่า ของทั้งนอกมันบ่เถอะเนี่ยค่ะไม่ใช่ตลาดร้อยเสาเนาะ
ไปจอดตรงนั้นเราจะเดิน
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไรเนาะ
เรียกรถผ่อน
โอ้ยเขากลัวเลยค่ะแต่ว่าแต่ก่อนเยอะกว่านี้เลยทีนี้ทำไมดูรู้สึกเงียบๆอันนี้ตลาดร้อยปีเราต้องกลับไปด้านหน้าค่ะมันจะของจะเยอะอันนี้ก็คือโซนนี้จะเป็นด้านเสื้อผ้านะคะ เราไปชมเสื้อของสวยๆงามทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะสวยงาม
นี่ก็ได้หรือไม่ได้
นู่นมึงต้องข้างหน้าค่อยจอด
มันได้อยู่หน้าต้นไม้นี่ได้
นี่นี่เอาตรงนี้
รถเขา
โบเดี๋ยวโบเดี๋ยวแหละตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละอันนี้คำแพงก็อยู่ตลาดร้อยปี ข้างคอ
ได้นะคะ
ดูค่ะสร้อยคอหอยนะคะหอยแท้นะคะอันนี้อันนี้หอยจริงๆค่ะหอยจริงๆลองดูเออหอยจริงๆค่ะกันนะคะ
หอยจริงจะแพ้ค่ะ
จะซื้อเป็นยังกระดกกระเดียสอย เป็นมาดูสอยเออสวยของทะเลเนาะนี่อย่างเงี้ยสวยงามเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะผ้ากันก่อนค่ะสวยๆงามๆอ๋อ มีแต่ชุดสวยๆงามๆค่ะ ของสวยๆงามทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะสวยงามผ้ากันก่อนค่ะสวยๆงามๆอ๋อ มีแต่ชุดสวยๆงามๆค่ะ เนี่ยค่ะไม่ใช่ตลาดร้อยเสาเนาะ
ไปจอดตรงนั้นเราจะเดิน
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไรเนาะ
เรียกรถผ่อน
โอ้ยเขากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ ข้างไหนคะข้างในเหรอ อ๋อเหรอ แต่ก่อนหนูมามันนานแล้วเนาะ นี่ค่ะดูของสวยๆงามค่ะขอชมของก่อนนะคะ ข้าวกันนะคะ จะซื้อไปยังกระดกกระเดียสอย เป็นมาดูสอยเออสวยของทะเลเนาะอืมอย่างเงี้ยสวยงามเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะไม่ใช่ตลาดร้อยเซาเนาะ
ไปจอดตรงนั้นเราจะเดิน
คุณทองใบบอกผิดที่นะคะ เจ้าของจอดไกลๆเขาจะเดินไปโอ้ยหำมันกระไดเนาะ
เรียกรถผ่อน
โอ้ยเขากลัวขอชมของก่อนนะคะ ไปลูก เอออันนี้หอยน้องเมย์น้องเมย์ชอบแบบนี้เลยค่ะขอชมของก่อนนะคะ โอ้ของสวยๆงามๆนะคะอันนี้อยู่ตลาดร้อยปีค่ะ นี่ค่ะของสวยๆงามๆตรงนี้นะคะทำไปก็พาชม บรรยากาศรอบๆนะคะเอาไปพาลูกสาวซื้อของก่อนค่ะน้องเมย์จะดูรถร้อนแต่ว่ากลัวคนร้อนคนย่างไปเนาะ นะคะเรามาตลาดร้อยปีนะคะไม่ยังไงเมียจะมาเบิ่งเสียแบบนี้ไม่ชอบ
มีร่มตรงไหน
นั่นไงน้องเมย์เสื้อใส่
ถ้าห้ามจอดแล้วก็
ห้ามจอดก็ไม่ต้องจอดสิไปนู่นไปจอดตรงนู้นเลยเพราะว่า ของทั้งนอกวันบ่เถอะนี่ไงเมียจะมาเบิ่งเสียแบบนี้ไม่ชอบ
มีร่มตรงไหน
นั่นไงน้องเมย์เสื้อใส่
ถ้าห้ามจอดแล้วก็
ห้ามจอดก็ไม่ต้องจอดสิไปนู่นไปจอดตรงนู้นเลยเพราะว่า ของทั้งนอกวันบ่เถอะค่ะอันนี้อันนี้หอยอันนี้ก็หอยจริงใช่ไหมนี่ โอ้สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะของสวยๆฮะอันนี้เอาไว้ทำอะไร